มาเร็วๆใครเล่นด้วยหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่161ใครอะเขาใครอะพร้อมห้าไม่รู้เขาคือใครอะ
วายโยยแพ้
6183172 แพ้ดิพี่เขาออกอะ พี่คนนั้นเขาออกอะพี่แตงอะพี่แตงออกเฉยเลย อยู่เหลือ13คนอะ มาเร็ว ใครจะเล่นมันพี่แจงหรือพี่เดินยังเซหรือใครจะเล่นมาเร็ว คนเข้ามาแล้วอ่ะอ้าวพี่ เอาพี่เรือไปแล้วเหรอพี่เรือไปไหนอ่ะเอาหายไปทีละคนสองคนจะได้เล่นไหมเนี่ยวันนี้ มาเร็วๆทุกคน มาเร็วๆมีอีกไหมไม่มีใครเล่นแล้วเหรอ เขาเชิญพี่
เขาเขินพี่เลยออกหนี
เขาเชิญพี่เลยเหรอพี่เรือนะ
เวทมนต์ของฉันน่ะคือการไม่ยอมแพ้
เล่นมือกันคือการไม่ยอมแพ้ใช่ไหม ใครอ่ะไม่รู้ใครอ่ะ เอ้าไม่ออกดิไม่ออกจากทีมปัจจุบัน ไม่มีใครมาเหรอมีใครมาไหมเนี่ยมีไหมมาเร็ว มาทุกคนใครจะเล่นด้วยมาดี ไม่ไปนะใครเขาเชิญไปห้องไหนอ่ะมาห้องนี้สิ6183172มาห้องนี้นะ มาห้องนี้เร็วพี่อะไรอ่ะ พี่เขาชื่ออะไรอ่ะมาห้องนี้เร็ว6183712มาไม่อยากนับ1 ถึง 5 1 2 3รับของก่อน4มาพี่วามาแล้วโอ้มี55อันทุกคนได้มา55อัน1 2 3โอ้เกือบได้นี้นะทุกคน เกือบได้ล่มนะ ได้ล่มแล้วนี่อะไรอ่ะ ท่าเต้นเหรออันนี้คือท่าเต้นเหรอนี่คือได้ท่าเต้นเหรอ เฮ้ยแล้วเขาจะเชิญผมไปไหนอ่ะเขาจะเชิญผมไปทำไมอ่ะทำไมเขาไม่มาห้องนี้วะ ไม่เข้าใจ เขาจะเชิญผมไปห้องเขาทำไมอ่ะทำไมเขาไม่มาห้องนี้อ่ะไปแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับผมโอ้ใครที่หนึ่งอ่ะพี่เดินยังเซ12,000เลยเหรออุ้ยใครออกไปอ่ะพี่ ใครออกไปแล้วพี่เดินยังเซ ใครออกวะ ใครวะใครออกวะเมื่อกี้ พี่เจด้าเล่นไหมเนี่ย พี่เจด้าเล่นไหมพี่เจด้า นี่ใครอ่ะ ไม่รู้ใครอ่ะสวัสดีครับใครครับ ไม่รู้ใครเหมือนกันอ่ะเขาขอมา
50,000 ใจแต่ผมจะกดต่อไป
50,000ใจแต่ผมกดต่อไปเหรอกดให้ล้นเลยใช่ไหม กดได้ทะลุหลอดไปเลย ขาดหนึ่งคนไหนมีใครเล่นไหมเนี่ย ไม่มีจะไปแล้วนะทุกคน โอเคมาแล้วพี่วาเล่นอ๋อโอเคพี่เล่นพี่เขาเล่นด้วยทุกคน เอา พี่วาเล่นไหมเนี่ย เล่นบอพี่วา เล่นไหมเล่นไหม
ใครอะ
ใครอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ โพนอะไรพี่โคนโพน ราชบุรีจริงเหรอพี่อยู่ราชบุรีเหรอพี่ราชบุรีเหรอพี่ พี่อยู่ราชบุรีเหรอ พี่โรงเรียนอะไรอ่ะพี่ พี่เรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ อ้าว
เขาคนนั้นคือใครกันแน่
ไม่รู้พี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เขาเปลี่ยนชื่อนะ ช่องพานวิทยาอ๋อ
อ้อยแฟนพี่เอง
อ๋อแฟนพี่คุกกี้เหรอ อ๋อ ผมก็ว่าใคร แฟนพี่คุกกี้นี่เอง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ที่รู้เขาตึงแน่ๆ แฟนพี่นัทสิ
เขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นแฟนผมได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช้อะไรไม่ใช้ เพื่อนลงไหนเพื่อน
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ปกติพี่ stream ใน YouTube ไม่ใช่หรอ
ผมเปลี่ยนนะพี่ ผมเปลี่ยนมัน TikTok อะพี่
ไม่ ไม่ที่ผมจำได้ที่ผม add พี่ไว้พี่ stream ใน YouTube ว่าผมเข้าไปส่อง
เขาเป็นเกย์
ไม่ใช่เกย์นะ
อ๋อพี่เขาเป็นเกย์เหรอโอเคโอเคทุกคน
ใช่แล้ว
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เป็นเกย์แล้ว โอ้โหแล้วพี่ทิ้งผมไว้คนเดียวโอ้โห
ไม่รู้ใครพาโดดก็ไม่รู้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าใครโดดเนี่ย
ได้ปืนแล้ว
ใครไม่มีใครมากับผมเลยเหรอ
มาเดี๋ยวผมไปช่วยพี่มา
เสียงพี่เขาแปลกๆ
เสียงพี่เขาแปลกๆใช่ไหมเหมือนเลยใช่ไหมเหมือนเลย ผมก็ว่าเหมือนนะทุกคน ใช่ไหมเหมือนปะ
เออสัตว์แล้ว อุ๊ยอีสานออก
เหมือนพี่เลย
ฮะเสียงเหมือนผมเลยเหรอ
ไม่ค่อยเหมือนนะผมว่า
ไม่เหมือนทุกคนไม่เหมือนนะ
แต่ก็เหมือนอยู่
เกย์หรือก็เฟรมบอยดู
ไปตรงนั้น
อะไรนะเฟรมบอยดูเกหรือก็เฟรมบอยดูเฟรมบอยดูคืออะไรอ่ะ
ขอของหน่อย
ผมโง่ด้วยพี่ขอโทษผมไม่รู้จักอ่ะ ทุกคนโทรศัพท์เข้าอ่ะ
เป็นแบบ
แป๊บนึงนะ
ขอของหน่อย
สิริไม่อ่านแจม
สิริไม่อ่านของพี่แจมเหรอแป๊บนึงนะทุกคน โทรศัพท์เข้าแป๊บนึง
อ่านแล้วพี่
เขาเป็นสกี้บีดี
ผมขอแอบแป๊บนึง
ทอยเล็ต
ขอของหน่อย
พี่คน
ฮะ
เอ๊ะ
โอเคอะไร เล่นเกมอยู่ มาแล้วทุกคนมาแล้ว
โอ้ยพี่ไปไหนมาเนี่ย
แม่โทรมาให้บอกไปซื้อของนะ แต่บอกว่าเล่นเกมอยู่นะ เล่นเกมอยู่ยังไปไม่ได้
เขาเป็น SPD 888
อ๋อพี่เขาเป็น SPD เหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยพี่ดี
อ๋อ
เอ้ยผมว่าอายุโอเคมากกว่านะ
พี่เจอใครบ้างวะเนี่ยผมวิ่งมาไม่เจอใครเลยอ่ะ ได้แล้วลูกซองทุกคน
โอ้ยโอ้ย
อะไรพี่
โอ้ยอ่ะ
ผมว่ามันอยู่ในเมืองแน่เลยพี่เป็นในเมืองไปว่าปะเป็นล่าคนในเมืองกัน
ขอของหน่อย
ดูพี่เบอร์สองโดนอ่ะ ช่วยพี่เบอร์สองปะ
ฝนหยุดตกแล้ว
มัน
ดาวหนึ่งครับ
เขาอาจจะเป็นหมูเด้งก็ได้
ฮะเขาเป็นหมูเด้งเหรอ เฮ้ยตกใจ
เลโก้เข้าเมืองกัน
โอเคโอเค ไฟมายังอ่ะพี่นาวไฟมาหรือยัง ฝนหยุดแล้วแต่ไฟไม่มาเหรอ ไม่มีคนครับ
มาแล้ว
อ๋อไฟมาแล้วเหรอ
ทำไมถึงชื่อนัท
ไม่รู้ว่าแม่ตั้งให้อ่ะนะก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยถามอ่ะนะว่าทำไมแม่ถึงตั้งชื่อนัทนะ
ชาร์จแบตอยู่
ชาร์จแบตอยู่อ๋อโอเคพี่
เอ้ยโค
ไม่เจอใครเลยเนี่ยพูดจริงๆนะเจอตัวเจอละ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 อยู่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้สองตัวสองตัวสามตัวสามตัวสามตัว
เพราะพี่นัทคือโคโคนัท
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
และแม่พี่ชื่ออะไร
ใครมันจะไปบอกว่าเฮ้ย
เฮ้ยมันขับรถ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่พี่หนูขอตั้ง
โอ้ยโอ้ย
ก่อน
ผมสร้างเครื่องสร้างเห็ดแล้ว
โอ้โหมันยิงผมยับเลยพี่ยิงมันหน่อยพี่สองตัวแหละเออเอามันพี่
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยพี่ยิงไม่โดนเลยพี่ เรียบร้อยพี่เขายิงไม่โดน อุ้ยตึงเจอพี่มาวินครับมาวิน
แคนเฉย
ยิงโหดมาก
สุดหล่อ มาวินสุดหล่อ ชุบด้วยมาวินสุดหล่อชุบด้วย
เอ้ยเอา
ชุบวงเลยเหรอมาวินเอางั้นเลยเหรอ มาวินก็ตึงเกิน
ขอพี่
เอามาวินนั่งลงนั่งลงลูก
ถึงขั้นถามชื่อพ่อแม่เลยหรอ
ยิงโหดมากใช่ไหมพี่แจน
มาเบียว FF กันเถอะ
มาเบียวเอเป็นเถอะ มาวิน
ไอ้เนี่ยมันเสร็จตรงไหนวะพี่ผมยิงไม่แทบไม่เข้าเลยพี่เอ็มเมื่อกี้
มาวินคือความหวัง
ใช่มาวินคือความหวังของเราทุกคน พี่ยิงไม่โดนเมื่อกี้อ่ะพี่อะไรอ่ะ
เป็นคนตรงๆ
พี่อันไหนยิงไม่โดนเลยพี่
อ๋อผมยิงโดนนั่นแต่มันไม่เข้าอ่ะ
ไม่โดนผมดูอยู่พี่ยิงหนูพี่ยิงท้องฟ้าหนูไม่โดนสักเม็ดเลย
อ๋อไม่เจ๋งไม่เจ๋ง
ดู stream ได้พี่ยิงท้องฟ้าพี่ยิงผมเห็นพี่งัดท้องฟ้าเลยล้วนๆ พี่ยิงตัวเลยมีลูกซองยิงตัวไปเลยพี่
มาเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอนะ
ก็ผมดูพี่อะเมื่อกี้อ่ะเพราะพี่อยู่ ผมตายผมก็ดูพี่เลยอ่ะ พี่อยู่ใกล้ผมอ่ะ
เจ็บอีหลี
ระวังพี่
เดี๋ยว อ๋อเจ็บแล้ว
ขอเก็บปืนก่อนอย่าเพิ่งรีบนะ มาวินทำดีมากมาวิน
คิว cooldown อยู่
แป๊บหนึ่งมาวินเห็นเบอร์2ป่ะนั่นแหละคนแบกของเราเบอร์2มาวิน
เขาก็ทำเหมือนพี่
ทำอะไรพี่
ขอของหน่อย
เอาอะไรพี่อยากได้อะไรมาวินอยากได้อะไรมาวินอยากได้อะไร มาเอามาเอา
พี่อยากได้ลูกซุปเปอร์คาร์
มาวินอยากได้อะไรมาเอามา เอาอะไรกระสุนกระสุนเอาวะ
พี่เป็นคนยึดเอ็ดออกพี่
ให้มันยึดไปก่อนเลย
พวกเราเป็นตัวเปิดไปใจจริงจัง
วินมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่วินมอไซค์พี่แมวเอ้ยพี่นาวเขาชื่อมาวินสุดหล่อ
ผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วยไปเลโก้พี่เลโก้นินจาโก
เขาชื่อมาวินสุดหล่อนะทุกคน กระเป๋าไม่มีอ่ะ
อุ้ยพี่พอดีกว่าพี่พอดีกว่า
สุดหล่อบอกบ
สุดหล่อบอกกบ
สุดลอยบอกบอุ้ย
ทุกคนหยุดกดใจหลอดมันเต็มแล้ว
เต็มแล้วใช่ไหมหลอดมันล้นแล้วใช่ไหม
เฮ้ยพี่
ไม่มีกระเป๋าเลยอ่ะ
ตัวบนคนไทย100%
อุ้ยอุ้ยค้างค้างกระตุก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  ได้แล้วเป๋าหนึ่ง อุ้ยเหลือเยอะมากนะเหลือ18คนอ่ะเพิ่งยิงไปแค่คนเดียวเองเนี่ย สวัสดีครับทุกคน ไป ในโดนมีใครไหมพี่ในโดนมีคนปะ
เฮ้ยมาวินใจเย็น
ช่วยหนูด้วยหนูกดใจไม่ขึ้น
ไม่เป็นไรพี่
อ้าว
กดใจไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะ
เอ้ยพี่ผมลืมถามมีคนแซงผมหรือยังพี่เอ้ยผมอะ
โอ้พี่ใคร
มีคนแซงใจผมยัง
จะแซงพี่แต่พี่กดไป12,000ไม่มีใครแซงพี่หรอก
มีแน่เดี๋ยวมีแน่
เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
เปิดมากพี่
ไหนวะไหนวะข้างหลัง ไหนอะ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  เฮ้ยมันว่ายน้ำมามันว่ายน้ำมา
ผมว่ามันกำลังจับผม
ผมไงจะแซง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
มันว่ายน้ำมา
โอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าแซงอย่าแซง
ไปตรงนั้น
มันว่ายน้ำมาจากไหนอะ
พี่ผมบอกแล้วนะถ้ามีคนแซงผมเดี๋ยวบอกคุณได้เดี๋ยวผมไปกดใจต่อ
ไม่มีใครแซงพี่ไม่มีใครแซงหรอกจริง
เดี๋ยวผมออกเกม
ไม่มีใครแซงพี่ได้แล้ว
มีแน่พี่มันมีคนบอกมาแซงแน่นะ
ไม่แซงยังไงก็ไม่แซง ที่สองเท่าไหร่มองไม่เห็น
เบอร์สองเอ้ย อันดับสองห่างจากผมอยู่กี่ใจอะพี่ อันดับสองอะ
5,000อยู่เลยพี่โอริกิ5,000อยู่เลย
เฮ้ยยังได้อยู่ยังเล่นได้อยู่ โหผมนั่งกดใจจนนิ้วแทบเคล็ดเลยนะ
นิ้วแคบเคสเหรอ
กดเอา12,000เฮ้ยมีคนเอ้ย
ไหนพี่
วันนี้ขอเป็นที่สองพอคนกดใจ
พี่แจมขอเป็นที่สองเหรอ
เอาอ่ะที่สอง
พี่แจมไม่อยากเป็นที่หนึ่งเหรอพี่แจม
ที่หนึ่งก็ได้นะพี่ถ้าพี่เซ็งผมได้อะ
กดจนนิ้วแทบเต้น
ก็จะมีแทบแทน
พี่ใช่คนไหมเห็นกดเร็วเกิน
เหลือ10คนน่ะ ระวังนะพี่10คนนะ
10 คนเฮ้ย มันไป โอ้
ไอ้ตีข้างหน้าพี่อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนเลี้ยวพี่
คนไทย100%
ข้างหน้ามีคนอ่ะพี่
ไอ้นี่ขับรถ คนไทยเหรอวะ สวยขยี้ใจมาก
ข้างบนพี่บนเขาอีกตัวนึงหลังต้นไม้พี่เห็นปะ เดี๋ยวผมไปชุบพี่มาวินก่อนพี่มาวินผมชุบเองพี่
ไอ้บางที
แข็งใจไว้พี่มาวินแข็งใจไว้
ไอ้ทำไอ้ แข็งใจไว้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอะพี่
ผมไปชุบพี่เองพี่
โก้โก้นินจาโก ก็เคยดูผมวะอุ้ยมาวิน thank you สำหรับไลค์
ชุบพี่มาวินก่อนนะทุกคน
โอ้ยคนไทยชิงกันอุ้ย
พี่มาวิน
พี่ผมไปไหนหมดอ่ะ
พี่มาวินคือตัวความหวังของเรา ชุบก่อนชุบก่อน พี่มาวินก็ เฮ้ยพี่มันชุบกันเหรอที่นวดไอ้โรงไฟฟ้าไม่ใช่โรงไฟฟ้าอะไรอ่ะ ทำไมมันขึ้น
ลงเสียเปล่า
เออโรงสีอะเห็นปะขาวๆทำไมมันขึ้นขาวๆอะมันชุบกันเหรอ
ไม่ใช่มั้งมันไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ใช่ไหม มันบั๊กเหรอ ดูสิ มันบั๊กมันบั๊กไม่ใช่
เออมาวิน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  ปึ๊บ โอ้โอ้เอาละมาวินเอา
เฮ้ยพี่
มาวินเอาสุดนั่งขุดดินอยู่ตอนเที่ยงคืน ผลิตมาจากโลกอนาคต
พี่เป็นน้องหมอกเหรอ
พี่สองตัวมันอยู่โรงสีพี่มันอยู่โรงสีผมสัมผัสได้
ฮะ ใช่เหรอพี่
จริงแท้แน่นอน ถ้าไปไม่เจอ ก็กลับมา
ก็สองตัวนี้ที่ยิงผมเมื่อกี้อ่ะยิงสามคนเราอ่ะแล้วพี่มาวินชุบมาก็สองตัวนี้แหละ
เออน่าจะใช่นะมีโอกาสนะ
นั่นไง
อะไรโดนแล้วโดนตัวเปิดพระเจ้าจินจาแล้ว
โดนแล้ว โดนแล้วพี่เขาโดนแล้วใช่ไหมโดนแล้วหรือพี่เขาโดดลงสะพาน ผมว่าพี่เขาโดดลงสะพานมากกว่านั้นนะไม่ได้โดนยิงหรอก
โดนสะพาน
ใช่ไหมพี่
โอ้
พี่เขาโดด
ผม
เยี่ยม
ลงสะพานนะ
ก็แบบ
เลย เยี่ยมเลย
ตกใจนึกว่าโดนยิง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
รีได้ดรอปเลยรอมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอ้ยเราเพื่อนกันเฮ้ยเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเฮ้ย เฮ้ยไอ้ชายเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
รอมันมารอมันมารอมันมา
เราเป็นคน เดียวกัน
เฮ้ย
หาย
มันอยู่ไหนพี่
ไอ้นี่เลยไอ้นี่ชัดเลยไอ้นั่นเลยไอ้ที่มันยิงพวกเราตรงพีกอะ
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงรถบิ๊กฟุตนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เอาพี่เอาแบบคมๆเอาแบบสวยมากพี่สวยสวยมากเอาไปหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม
อุ้ย ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว มันไอ้เปิ้ลพี่มาวินยิงมันพี่มาวินยิงมันเออพี่มาวินยิงมัน มันยิงผมเมื่อกี้มันยิงผม
เอา พี่เอาสวยพี่มากพี่
เอาชนะเฉยเลยพี่มาวินยิงเหรอ
เอาว่ะไม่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 เบอร์สองยิงเบอร์สองยิง
อ๋อพี่เบอร์สองนึกว่าพี่มาวินยิง
เอ้ย เอาว่ะ
ขอบคุณครับทุกคนผมไปซื้อของก่อนนะทุกคน
I don't plan on dying anytime soon.
เมื่อกี้แม่โทรมาให้ไปซื้อของนะทุกคน bye bye ทุกคนขอบคุณนะผมขอบคุณสำหรับกดใจ 12,000 กดใจ 9,400 แล้วก็กด
เชิญมาบินเร็วพี่เชิญมาบินเร็ว
ใจ 5,000 นะพี่เลิฟกดใจ 3,000 นะ ขอบคุณนะครับพี่
เล่นด้วย
ไม่ทันแล้วพี่ลิลลี่แม่ผมโทรมาแล้วพี่ลิลลี่ แม่ผมโทรบอกให้ไปซื้อของเนี่ย
อ้าว
ผมต้องลง stream ไปซื้อของก่อนเนี่ย
อ้าว อ่าไปไปดูไลฟ์พี่เดี๋ยวผมไปดูไลฟ์
ไม่ทันแล้วพี่ธันวาผมต้องลง stream ไปซื้อของแล้วพี่ธันวา
อ้าวแล้วยังจะไลฟ์สดอยู่ไหมน่ะ
ไม่ไลฟ์แล้วพี่ผม
เดี๋ยวผมไปกด
บายบาย
bye bye ครับพี่แจมรักแมว bye bye ครับ